สวัสดีครับ ถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ณวัดไผ่โรงวัวนะครับ
อืม อืม
จังหวัดสุพรรณอำเภอสองพี่น้องนะฮะ นี่นะครับ เราถึงแล้วนะครับ
เด็กๆมาเด็กๆมาร้อนร้อน
นั่นนะเด็กๆมานี่เด็กๆจูงมือหน่อยจูงมือ
เอาเช่กับปนิน
ตอนนี้เราถึงแล้วครับ เราจะมาดูเปรตกันนะฮะ
ปนินมา
Siren Head นะฮะ
คุณจุงเช่อ่ะ
นี่ฮะ
แล้วก็จุงปนินลบลบ
เออ จับหน่อยจับหน่อย นี่ครับ มาถึงครับ ตอนนี้น่าจะประมาณเที่ยงเที่ยง แดดร่มลมตกนะฮะ แต่แดดร้อนใช้ได้ ถึงแล้วถึงแล้ว
สามรอบเลยล่ะ
เอ หนูเคยมาไหม
หนูจะมาค่ะสามครั้งค่ะ
อุ้ย2 ครั้งเลยเหรอ โอ้โห อันนี้
ตกลงพ่อหนูคนไหนลูก
<laughs> ว่าดูวันไหน วันนี้วันเสาร์นะครับ วันนี้วันเสาร์คนเยอะหน่อย คนจะเยอะหน่อย คนจะเยอะนิดนึง เนี่ยนะขึ้นสะพานเลย ได้ ขึ้นสะพาน
เออต้องขึ้นสะพาน
คนเยอะหน่อยครับ อันนี้ตลาดแดดร้อนไหมฮะ
รถเยอะ ว่า
แดดร่มลมตกไหมฮะ
แดดไม่ค่อยมีเลยดูตาดิ
เฮ้ย ตานี่พิมพ์เลย
<chuckles>
รถเยอะนะฮะรถเยอะ
แล้วเปลี่ยน เพิ่มมาใหม่นี้มียองฮีเนี่ยนะ
อืม
เหรอ
ไหนลียองฮี
<chuckles>
ยองฮีก็ A E I O U เนี่ย
เขาลงมาหมดแล้วเราก็จะไปละ
เราไปแล้วเราเน้นอะไรนะ
รถหมดพอดี เน้น
อะไร เน้นระยะห่าง
งานระยะห่าง
ไป เดินค่ะเดิน
ไป
นี่ครับเรา ข้ามสะพานนะครับ
โอ้ย
เพื่อนๆตอนนี้เราข้ามสะพานติดไหมติด <laughs> ลมติดนะลมติด
โอ้ยกูติดแล้ว <chuckles> เดี๋ยวกูติด
ลืมดูอันนี้เราข้ามสะพานนะครับ
ต้องเดินไปก่อนแล้วก็ค่อย
ได้
เช็คกับมันนินระวังร้อนลูก
กับปานินรอก่อนลูก
มาเร็วเร็ว
เจออะไรมีปลาเปล่ามีปลาเปล่า
นี่ต้องไลฟ์สด
นี่ครับบรรยากาศนะครับ ใหญ่
นี่มัน ถ่ายคลิปชัดๆเลย
นี่มา
เห็นปลาไหมเห็นปลาไหมตัวใหญ่นู่นนู่นปลาเต็มเลย
เฮ้ยปลา
เฮ้ย
มาแดดร้อน
ตัวใหญ่มากปลาตัวใหญ่
ใกล้ๆร่มปนินด้วยเดินช้าๆ
อันนี้ปลา
เนี่ยครับเรา
ปลาดูปลาดิ
เอามา
ปลา
ฮะ
อะไรเนี่ย
ปลาถวาย
ปลาสวาย
ฮะ
อันนี้คือบรรยากาศนะครับ
ไปเร็ว
บรรยากาศที่วัด
ปลานิลไม่โดนตะวันด้วย ปลานิลดอกตะวัน
เลี้ยวซ้าย จากนั้น จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เฮ้ยซิริอะไรเนี่ย
1 2 3ของด้วย
ปลานิล ปลานิลรูปปั้นนั้นไปนอนเกลือนทำไมนะ
คณะดวงเราไปให้อาหารปลา
ว่ากัน มา อาหารปลาถุงละ10 บาทเช่ไปหยอดเช่ไปหยอดเช่
ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
เอาไปหยอดตู้แล้วก็หยิบมา2 ถุง
ปลาอะไรเนี่ย
แล้วถวาย
หัวมันเหมือนปลาดุก
ที่ให้ทางนี้จะล่มกว่า
หัวมันเหมือนปลาดุกเลย
มีปลาคนละถุงกับปลานิล
ถวาย นี่ครับมีถวายมีปลานิลมีกระโหเอ้ยไม่ใช่ มีตะเพียนอะไรลายตะเพียน นี่นะครับปลานะครับผมก็ดูเด็กๆครับอยากให้อาหารปลาโอ้ยไหน
พอต้อง
ใคร ครับ
มันเหมือนปลาดุกมากเลยอ่ะ
เหมือนปลาดุก
ให้เอามือไปจับกำแพงลูกสกปรก
มันมีหนวด
อ่ะเพื่อกระเทเทลง
ไอเอ็มวันแกะให้
ได้
เอาใหญ่ๆเลย
อุ้ย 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 เหมือน อย่างกับเหมือนปลานิลน่ะ
อ่ะตอนนี้
ปลาสวายเนี่ยฮะ
ปลาเนนขอบคุณด้วยค่ะ
เทเลยลูก
โอ้ย
เอาหูเลยลูก
โลก
โอ้ อ๋อ
ใช่ลูก
ไปลูกไป เอ้ยมาที่ไหนอ่ะมาเดินล่มๆมาเดินจูง ปนินมาเท่มาเท่จูงฟ้านี่แขน ไม่โดนแดด
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เราจะได้รูปได้ภาพที่สวยสดงดงาม ว่าภายในพุทธวิหารวิมานทองนี้
ไม่เชื่อ
สวยสดงดงามกันแค่ใดนะครับ
เคาะได้เคาะเลย
พาหมู่พาคณะ
เคาะเลย
มาชมกัน
ถอดรองเท้าลูกมันนี่ถอดรองเท้าลูก
ไม่ต้องมาชม เราเดินทางมาถึง ทุ่งแล้วนะครับนิโครธาราม พุทธวิหารแล้วยอดแห่งนี้ครับเราก็ข้ามสะพานมา เราก็จะมาถึงทุ่งแล้วนะครับพุทธวิหาร
นี่ของ20
ไม่เห็นตกเลย อาตั้งไม่เห็นตกเลย
เขย่าสิครับ
เขย่าแล้วไม่ตก
ฮะ
เขย่าแล้วไม่ตกว่า ข้าวกินสีเขียวมี
เดินไปดูเลย
สีเขียวก็มีอะไรก็มีวู
โอ
หนัก
้
นี่ทำผิดเลยเนี่ย
จะมาปิดทองพระก็มารับทูปทองมารับทองในบาตรมากันแล้วก็พาลูกพาหลานมาร่วมทำบุญทำกุศลกันก่อน มาร่วมเป็นเจ้าภาพจะซื้อที่ดินซื้อกระเบื้องสร้างโบสถ์สร้างพระนอนสร้างโลงศพก็มาเขียนชื่อได้ หรือถ้าเป็นเจ้าภาพกันก่อน มาทำบุญทำกุศลมาเขียนชื่อได้เลยจ้ะ20 บาทก็ทำกันได้ลูกมีน้อยทำน้อย เดี๋ยวเราชื่อนี้ไปใส่บาตรใหญ่แล้วก็ปิดทององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ากัน
ฮะ
หรือถ้าจะมาปิดทองพระก็มารับธูปทองก็ได้เลยนะครับนะ
เอาเด็กๆมา
มีโอกาสดีแล้วเราก็มาสร้างบุญสร้างกุศลกันไว้ มาทำบุญกันไว้เอาสตางค์ใส่ตู้ไปเลยจ้ะ
อ่านว่าอะไรเนี่ย
อ้าว
เปรตโกงที่ดินวัดจ้ะ
มีหนอนด้วยอ่ะ มีหนอนด้วย
โอ้ผู้คุม
กิน
แต่ละจุดจะมีพระนะ เห็นไหม จะมีพระประจำยืนอยู่
ใช่ใช่
ดูผู้คุมหน่อยน่ากลัว
ไหนอ่ะ
นี่นะครับบรรยากาศนะครับเรา
ต้องไม่ฆ่าสัตว์นะลูก
มาทัวร์นรกกันนะครับวันนี้ ทัวร์นรกนะครับ บรรยากาศนรกจำลองนะครับที่วัดไผ่โรงวัวนะครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณนะครับวันนี้ นี่ครับเป็ดใหญ่มาก
อ้าวไปเด็กๆกลับ
เอากลับอะไรเราจะดู
เป็นไงครับวันนี้
สุดยอดมากฮะ
ร้อนไหม
มันมีความรู้สึกว่าตอนนี้ไม่อยากกินเหล้าไม่อยากทำผิดอะไรเลย
กูไม่เชื่อหรอกครับผมไม่เชื่อคุณหรอกครับ
<laughs> เย็นนี้เริ่มกี่โมง
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเราไปไหว้พระแล้วก็หาอะไรเย็นๆกินนะฮะ
เออ ได้ฮะ
โอเค
แอปซี่นะเออ
แบบนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปนี้นะฮะจบคลิปแล้วนะครับผมมาแล้วครับ
เอาน้ำเขียว
คุณน้ำอะไร ต้องน้ำอะไรเป็นแก้วนะ โค้กแก้ว
โอ้
โอ
แล้วก็อะไรอีกคะสามไม้10
้
บาท
เอาสีแดงก็ได้ครับ
สีแดงแล้วก็สีส้มนะคะ
ครับ
เอาเรื่องเอา
หนูขอเขียวนะคะ
เอาน้ำอะไรกันบ้าง
เอ็งเอาน้ำอะไรกูจะได้สั่งให้
อันนี้เอา
โค้กอะโค้กอะเอาโค้ก
มันจะละลายนะ
ไม่เป็นไร
แบ่งปลานิลคนละอันก่อนแล้วค่อยเอาใหม่ก่อนเราขึ้นรถอ่ะ
อ่ะตอนนี้
เอาโค้กแก้วหนึ่งครับ
ไหนโอ้
แล้วของใครเนี่ย
ได้เลยกินได้เลย
เนี่ย
ก็ของวัดเช่หมดเลยแหละสองอันน่ะ อ๋อแบ่งกันแบ่งกันโอ้สุดยอดแบ่งกัน เฮ้ยอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
15
วันนี้อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอ้โห อร่อยค่ะ
เนี่ยคุณน้ำมะพร้าว ชื่นใจดีนะ เป็นเท่าไหร่ครับไอติมเด็กด้วย
ไอติมเท่าไหร่มะหนน10 บาท
แวะซื้อน้ำนะเดินมาเหนื่อย
90 บาทค่ะพี่
90อ๋อเอาได้อีกขวดไหม 100
ได้ค่ะได้
อ๋อ
<laughs> ต้องรีบกินให้หมดนะพี่เพราะมันไม่ได้ต้มไม่ได้สุกอะไร
ได้ ได้
เฮ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว มันเดินไปร้านของเล่น
ครับ อ่ะไป
<laughs> มัน สวยแล้วมันเดินไปร้านของเล่น
นี่น้ำ ไปน้ำของเล่นแล้ว
นี่ไง
นะ
นี่ที่นั่งนี่
ไปนั่ง
สวยแล้วมันเดินไปร้านของเต้มันเรียกแล้ว มันเรียกแล้วเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหขวักมือขวักมือโอ้โห อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ของเล่น
เฮ้ย
เอาไปซื้อของเล่นไม่ได้พูนะ
เฮ้ยยังไงเนี่ย
เอาพูเปล่าเอาพูหรือของเล่นว่ามา
ของเล่น
ถ้าของเล่นพูไม่ได้นะ
เอาของเล่นเอาของเล่นค่ะ
เออวันนี้เราพุวันนี้เราพุวันนี้เราพุเออ
ไม่ได้เอาพูนะเจ๊ห้ามไปเรียกมานินนะ
เจ๊เอาของเล่น
เอาอะไรให้เอาอะไร
อ่ะมาเลือกอ่ะ
ไม่เกิน200
เนี่ยคุณแม่ให้แล้ว ไม่เกิน200
ไม่เกิน200
อยากได้ประเภทอะไรเอ่ย
ประเภทอะไรเร็วบอกพี่เขาเร็วป่ะ
เป็นปืนไดโนเสาร์รถบังคับ
เอออยากได้อะไรครับ
สไปเดอร์แมน
ครับคำนวณอยู่ คำนวณอยู่คำนวณอยู่
มันมีตัว270กับ2กับ199ข้างหน้า
เอาอะไร
ไม่แน่ใจว่ารุ่น199มีสไปเดอร์แมนไหมสักหนึ่งไม่มีสไปเดอร์แมนแต่มีเป็นฮักอะค่ะแบบนั้นถ้าสไปเดอร์แมนจะเป็นตัว270อันนี้มันจะใหญ่กว่าถ้าตัวนั้นมันจะเล็กกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาซื้อวันนี้ไม่ขาย
เอาอะไรเร็วเอาอะไร เร็ว เดินเข้าไปแล้วครับ
อันนี้ของทางวัดเขาไม่ให้เข้าข้างในอะแต่เลือกข้างนอกได้ไหมพอดีมันระบาดเยอะเขาก็เลยให้อันนี้
เร็ว
เดี๋ยวเอาไหนเดี๋ยวป้าหยิบให้ดู
เอาอะไรเร็ว เอาอะไร เอาอะไรเร็ว นานเหรอ งั้นเดี๋ยว
อันนี้ค่ะก็ซิล่า 250
โอเคเดี๋ยวป้าหยิบ พูดนะคะ
โอ้ยสวยจังเลยโอ้โหเลือกราเกินราคาด้วยนะเนี่ย
กินเองโอเค เดี๋ยวให้คุณพ่อถ่ายรูปเสร็จก่อน
ไม่นี่ไงไม่เลอะแล้ว
ถ่ายรูปอะไรเล่าถ่ายคลิป
เป็นไงครับอาหารรสชาติเป็นไงบ้างครับวันนี้
ยังไม่ได้ชิม
อร่อย
ยังไม่ได้กินเลยฮะ
อร่อยผมกินผัก
มัวแต่
ไปสองคำอร่อยมาก
อ๋อโอ้ใช้ได้เลยนะ ตะลึงฮะเราเริ่มมาเลยไหมฮะ
เบาๆร้อนร้อน
เริ่มมาเลยนะเป็นไงฮะเด็กๆอร่อยไหมครับ
อร่อยไหมคะ ร้อนไหมเอ่ย
โอ้โหยักหน้าอร่อยไหมครับ
ร้อนใช่ไหมคะ แตงกวาค่ะน้องปนิน
นี่ช้อนหล่นเลย มาเดี๋ยวลุยกันนะครับขออนุญาตลุยนะครับเพื่อนๆ
เออ